นี่เลย1-1จบโล1-1จบโลเลย
เต๋
เอาเลยพี่
ครับลุง
ไอ้เหี้ยมึงลงหลุมไปแล้วนะไอ้สัตว์มึงลงหลุมไปแล้วนะหลุมนึงอ่ะ
ปัทวะปัทวะ
เรากูพิงไหม
แล้ววันนี้เพื่อนกูลงหลายหลุม
สัตว์
มึงก็ลงหลุมเดียวแต่เพื่อนกูลงหลายหลุม
เขียวนะจุก139ยาเขียว
เรากูพิงนี่
รถกู
ทำใหม่ยังอ่ะลุง
แค่ไม่เปิดประทุนเนี่ย
เลขอะไรมึงอ่ะ
มา
สินวินเดียวคือมีคนตายตึกเนี้ย
ขอบคุณมาก
ไม่อะไรหรอไอ้แจ๊คไอ้ชักมัน
เดี๋ยวมาให้กูอีกนะไอ้สัตว์
เนี่ยเขาให้เรา
ทำใจลำบากอยู่กว่าจะหยิบรถให้ลุงเนี่ยมือสั่นนะ
ก็รู้ไงก็ถึงบอกไงว่าทุกคนน่ะรักเราหมดนั่นแหละ
มือสั่นนี่ไม่ใช่อะไรเพิ่งชักว่าวเสร็จ ออกไปเต๋
ใช่พี่น้องเพิ่งชักว่าวเสร็จ มือสั่น
ไม่มีใครพี่จะบอกว่าไม่มีใครในแก๊งไม่รักเราหรอกเชื่อเหอะเชื่ออยู่อย่างหนึ่งอย่าคิดว่าไม่รักเว้ยถ้ายังแบบไม่ได้เจออะไรอะไรเงี้ย
สุดท้าย
ใครเปิดเพลงวะ
พอได้ยินแล้วมันก็รู้นะครับว่า
ใช่
ถ้าเราคิดเองมันก็จะเป็นเราที่เสียใจอ่ะอันนี้น้องคุยกับแม่นะแม่ก็พูดคำนี้เลยว่า คือถ้าเราเก็บไปคิดเองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยแล้วเราไม่ได้พูดมันออกไปเนี่ย มันจะเป็นเราเนี่ยแหละครับที่เสียใจ
ใช่ดังนั้นอ่ะมีอะไรอ่ะต้องบอกมีอะไรอ่ะต้องพูดออกมาเว้ยเขาจะได้ดูว่า
แม่ OC แล้วแหละ
ใช่ก็แม่ OC ไง
ผมนึกว่าแม่พี่ในเมือง
ไม่เว้ยกูมึงอาจจะแบบเป็นคนไม่กล้าพูดแต่อย่างน้อยก็ควรจะบอกคนที่มึงสนิทที่สุดหรือไว้ใจที่สุดก็ได้แล้วให้เขาไปบอกต่อ
ใช่ บอกได้เลยเว้ยอย่าเก็บไว้
บุคคลนั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ย
อย่างน้อยก็พี่เองก็ได้
มึงคิดอย่างนั้นก็ได้เว้ยแต่ว่าเนี่ยภาพที่มึงเห็นนะ มันวงกว้างกว่าที่มึงคิดถูกปะล่ะ
แจ็ค
ได้
ลอง
เรื่องที่มันแล้ว
ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนสำหรับมึงแล้วก็สำหรับคนในแก๊งทั้งหมดอ่ะ
ใช่แล้วก็เริ่มกันใหม่ดีกว่า
ไม่เคยโทรหาแม่เป็นปีเลยนะ ไม่คุยกับแม่
เออ
แล้วแม่อีกคนนึงว่าไง
แม่รับว่าไงฮัลโหลก็ขอตั้งเหรอลูกอย่างงี้ปะ
แล้วแม่อีกคนนึงมาว่าไงบ้าง
ไปได้
แม่อีกคนนึงอ่ะแม่อีกคนนึงอ่ะ
แม่อีกคนนึงก็ ไม่เขาคอยให้กำลังใจอยู่แล้วครับ คือเขาคือว่าเขาผ่านอะไรกันมาเยอะมันไม่มีทางที่แบบมันจะว่าจะมาออกแก๊งเพราะว่าเรื่องผู้หญิงหรือว่าเรื่องอะไรแน่นอน
อือฮึ
เพราะกูไม่ใช่คนแบบนั้นอ่ะ
ใช่
เราเป็นคนที่คิดดีมาตลอดไม่เคยคิดร้ายไม่เคยคิดแฝงหรือว่าอะไร มีอะไรก็นั่นแหละไม่เลือกที่จะสร้างปัญหาเลือกที่จะแก้ปัญหามากกว่า
สุดยอดนี่แหละสมกับเป็นคนที่เดินรอยตามกูอ่ะ
อ่าฮะ
กูรักเหี้ยอะไรสัตว์
ขอบคุณมาก
พี่จะบอกว่ามึงอะเดินมาไกลแล้วเว้ยชีวิตมึงอะลำบากอะไรมากกว่านี้เยอะแล้วเว้ยมึงอยู่ในควรที่จะอยู่ในจุดที่มีความสุขได้แล้วเว้ยน้อง อย่ามาคิดเยอะอย่ามาคิดอะไรพวกนี้เลยเว้ยนึกออกปะมึงควรจะหาความสุขให้ตัวเองบ้างแล้วก็มึงก็เลือกที่สิ่งที่มึงมีความสุขเว้ยเพราะชีวิตมึงลำบากมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวรอบนี้ไปหาพี่เปากันดีกว่าตีไป
อืม กูดูมึงมาตลอดอะ
มึงไม่เคยเจอเลยเนี่ยพวกกูเข้าไปขโมยของไอ้โคตรมันเลยกูบอกให้ไอ้สัตว์มึงพลาด
เดี๋ยว โอเค นั่นแหละ
ไม่ครับน้องน้องไม่ใช่คนขี้ขโมยครับพี่ไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร
แต่ของอร่อยอยู่ในกรุงเทพเยอะนะพี่
น้อง
ไม่เจอในกรุงเทพได้
เอาอะไรมาติดไม้ติดมือมา
ผมก็ไม่เคยนะพี่นะพี่เปาใช่
ไม่เคยไม่เคย
ลุงไปคุยดีกว่าครับไปคุยกับอีเวน
เออปล่อยให้เด็กๆมันทำบ้างไอ้เหี้ยเหนื่อยแล้วไอ้สัตว์เด็กๆมันทำเองเป็น บางที
กลัวมันจะไม่คิดอย่างนี้ดิกลัวมันจะบอกว่าเดี๋ยวรอลุงแป๊บหนึ่งอะดิ
ลุงจะไปคุยเปล่า
โอ้ยไปทำเองบ้างเถอะพี่เปาไปทำหน้าที่แทนผมผมยกหน้าที่นี้ให้เชิญเลยครับ
ให้ผมว่าไงให้ผมไป
แล้วแต่พี่เลย
โอเคเอาแบบเอาตึงไหมหรือว่า
ไม่เอาแบบพี่เลยพี่เอาแบบไหนอะแบบพี่อะเป็นตัวพี่อะ
โอเคได้
โอเค
ผมได้รับมอบหมายจากลุงแม็กใช่ไหม
ใช่
โอเคได้
แล้วอีกอย่างเรื่องครับโรเบิร์ตเรื่องที่แบบ มันเวลา อันนี้มันเป็นปัญหาจริงๆนะเวลาว่าขยับตัวหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างอะคนในแก๊ง JK เนี่ยแหละจะเป็นคนที่คอยไปสร้างปัญหาตามมา
เอาแล้วคือขยับหน่อยจ้องละ
ใช่ว่าคิดว่าอ้วมีอะไรแฝงหรือว่าอ้วจะไปมีนู่นมีนี่ไปเรื่อยทั้งที่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยอะ
ไม่ คืออย่างนี้เว้ยที่มึงขยับอะไรแล้วแบบคนในแก๊งไอ้เนี่ยเพราะเขารักมึงมากไง
อย่างว่าแบบแอบแอบแค่แอบแค่แอบแค่อยากจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองแค่เนี้ยดูดิพัง
<laughs> ดีกูถามไอ้เหี้ยนี้เลยเดี๋ยวเนี่ย
ร้านพัง
คือถ้าแบบว่าในถ้าเอาแบบว่าในสิ่งที่กูเคยเจอนะเว้ยสมมุติถ้ากูเป็นน้องนะ แล้วพอมึงขยับนะเว้ยกูเนี่ยกูเป็นน้องมึงนะแต่กูรักมึงมากเลยเอาละเอาละพี่ตีเขาทำอีกละนู่นนี่นั่นคือแบบก็คือเขาเล่นกับมึงเต็มที่อ่ะโดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าแบบว่ามึงแบบว่าจะรู้สึกอะไรอ่ะเล่นไปด้วยความสุขอ่ะความสุขที่ตัวเองมีให้มึงอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
เข้าใจปะแต่คือน้องมันอาจจะไม่ได้คิดไงว่าแบบว่ามึงจะรู้สึกมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอถ้าเกิดว่าแบบถ้ามึงกล้าที่จะพูดอ่ะน้องมันก็จะหาวิธีอื่นเว้ยมึงเชื่อกูดิน้องมันไม่เลิกคบมึงหรอกมันก็แค่หาวิธีอื่นเพื่อที่จะเล่นมึงต่อได้ในอีกแบบนึงที่ให้มึงไม่โกรธเราถ้ารักกันจริงมันก็จะต้องหาวิธีอยู่ด้วยกันเว้ย
เนาะแบบไปเจอคำมึงแม่บอกว่า คือเวลา เราเจอคนที่รักกันเนี่ยเรารักกันเป็นครอบครัวเนี่ย มันก็เหมือนกับ เวลาเราเจอสิ่งที่มันเสีย เราไม่เลือกที่จะเปลี่ยนใหม่ เราเลือกที่จะซ่อมมันอ่ะ
ถูก
ผมได้มา8 ล้าน
ไม่ตอนแรกบอกให้ไปช่วย
อุ้ยไอ้8 ล้านเขียวไอ้แจ็ค
8 ล้านเขียวกับ2 ล้านแดง
เฮ้ยสวยสวยสวยกูจะบอก
นะ
รอบนะจะเก็บรถ
กูไม่ได้พูดเลยว่าให้แจ็คพูดเลย
ว่ามันได้จากสปาร์คลี่มา5 ล้านเขียว2 ล้านแดงเหมือนกัน
อ๋อ โอเค
วันนั้นกูแอบไปประชุม7 บาปมากูแอบไปฟังมา
อ๋อ
ไม่มันชนะมาทุกแก๊งเลยนะมันชนะมาทุกแก๊งเลยนะไอเอ็กบอกว่ามีเงินแดง30 ล้านอ่ะ
โอ้ยเฮีย เฮ้ยเอาเงินมาเก็บไปที่กูดิมาเลข80
เอาให้ผมคน5 ล้านได้ปะ
ลุงมันเอา5 ล้านเนี่ยลุงเอา
ไม่ได้กูไม่ให้
ลุงแกงมันต้องใช้เงิน
ค่าข้าวแกงไม่ได้มึงไปหามาเองไอเอ็กไอเหี้ย
นะครับ
อย่ามึงอยู่ใน JK แล้วมึงต้องเป็นหนี้
แล้วเงินแดงอ่ะแล้วเงินแดงอ่ะ
ไอ้จกเขาไม่เล่นอ่ะ
มาที่หลัง
ขอเวลา2 อาทิตย์ครับ
โอเคโอเค
นะครับ
มึงไปแก้ปัญหาของตัวเองไอเอ็ก
สักล้านนึงได้ไหมลุง
สมมติอ่ะอันนี้ลุงครับสมมติเลยนะ เนี่ยอ่ะเรามีเงินอยู่8 ล้านเนี่ย ถ้าเป็นลุงอ่ะถ้าเป็นเงินลุงอ่ะแต่ผมแบบเป็นลูกจ้างใช่ป่ะอ่ะลุงเนี่ยลุงมี8 ล้านลุงจะให้ผมเท่าไหร่
อ่ะกูให้มึงล้านหนึ่ง
โอเคลุงเลขอะไรครับ
80
80
กูให้2 ล้านเลยก็ได้เลข80
80อ่ะ
80
โอเค
ทำงานได้ดี
ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ไม่ทิ้งลายเหมือนเดิม
ทุกแก๊งยังเหมือนเดิม
ผมให้ลุง2 ล้าน
เหมือนเดิม
ไม่2 ล้านนี่อะไร
มึงจะบอกลุงเป็นลูกจ้างอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่
เหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อันนี้เริ่มหนักกว่าเดิม
เลข80
ยังเอียงที่สุดเหมือนเดิม
อันนี้ครบอันนี้ครบโอเค ตรงฉิง
ตรงฉิงตรงเลยตรงเลย
แล้วคนพวกเนี้ยลุง
อ่ะ
คนพวกเนี้ยแล้วคน
ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาเงินไปเงินในบัญชี
ไม่เดี๋ยวเงินแดงไม่เดี๋ยวเงินแดงเดี๋ยวมาแบ่งกันไงเงินแดงได้2 ล้านเงินแดงได้2 ล้านเขาแกงล้านหนึ่งเลยแล้วก็แบ่งพวกมันล้านหนึ่งไง
เล็ก
ดีบ้างโอเคบ้าง
เลขอะไรนะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เงินแดงไม่ต้องหาไง2 อาทิตย์อะ
24
โอเคครับ
4
เท่าไหร่นะ
ไม่ต้องส่งเงินแก๊งดีกว่า
24
ไม่ก็ไม่ต้องส่งอะไรพี่ถ้ามีปัญหากันอยู่เนี่ยตอนนี้
อันนี้ไปแจกคนในแก๊งหน่อย
อ่ะทุกคนมาเข้าแถวมาแต่พี่จะแจกคนละ100มาให้มา10,000
คนละร้อยคนละร้อย
ยังดียังดีซื้อมาม่า
ไอพี่บอลอะไรพี่บอลพี่บอลอะไรพี่บอลอยู่ผมขอว่ะ
มา เลขอะไร
ลุงไอ้ชาคนแพ้มีดผมเมื่อกี้สดๆเลย
โห
ไม่มึงเก็บไว้แจกทีเดียวดีกว่าไหมมึงแจกไว้แจกทีเดียวมึงไว้แจกทีเดียวก็ได้
เจ๊บ่นเลย
ไม่ต้องแจกตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปซื้อของเก็บไว้ที่มึงก่อนเอาเนี้ยเงินเก็บไว้
โอ้ไม่เอาเลย
ไม่ใช่เก็บ
เหลือเท่าไหร่
เก็บไว้ที่มึงแล้วมึงค่อยแจกคนอื่นไว้เล่นกิจกรรมแจก
ไอเอ็ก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 มึงรับผิดชอบเองนะเอ็กมึงรับผิดชอบเองนะไอสัตว์5 ล้านมึงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปคุยแป๊บนึง
ทำกูแล้วพี่4 6
ครับ
8 10 12 14
ตรงจะลองฟังบีทก่อนไหมแต่ผมสั่งไปแก้ไปแล้วแต่ลองฟังก่อนไหม ให้ผม
กูอีโมงแหละกูอีโมงแหละ
ผมส่งให้หรือเปิดเลยครับ
ส่งมาให้
ลุงทอมครับ
ลุงจะไปฟังไหมลุงจะไปฟังไหมครับ
ลุงทอมต้องรับครับไม่งั้นผมรู้สึกไม่เท่าเทียม
ไอ้คนใจนี่ไอ้มันจะไปคุยกับแก๊งเรื่อง5 ล้าน
เรื่องอะไร5 ล้านอะไร
เรื่องที่มันติดหนี้แก๊งซาเวท5 ล้านอ่ะมันจะไปคุย
ไปเดี๋ยว
โอเคไปแล้วโอเคไปแล้วโอเคไปแล้ว
เอ็กไปเร็วเอ็กไปเร็ว
ไปทำมันทำไมอ่ะ
ไอ้จูเจ๊จูเจ๊ขึ้นรถดิจูเจ๊ขึ้นรถดิไอ้เหี้ยจีไปเร็ว
มันทำอะไรมึงอ่ะ
มีคนบอกกูไอ้เหี้ย
มึงแจกคนเท่าไหร่เนี่ยมึงต้องส่งเงินแก๊งด้วยนะไอ้สัตว์
คนละแสนนะ
คนละแสนงั้นวันนี้ก็ตัดทิ้งไปจ่าย
ลุงไม่ไปครับลุงไม่ไปครับ
ก็คือไม่แจกแล้วใช่ไหมครับก็คือตัดไปเลยใช่ไหมครับ โอ้โห
เจ๊ตีบอกแต่แรกก็ได้ไม่ต้องนับไม่เสียเวลา
ไม่มาต่อเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกลุงมา
ไปแต่ไปมึงไปเลยมึงไปเดี๋ยวกูตามไป
20 ก้อน
ต้องจ่ายใครวะไอ้ ลุงทอมใช่ไหม
ใช่ใช่
ทอม
พี่บังทำไมอ่ะ
ลุงทอมได้ไหมครับ
ไหนนะก๊อตอยู่ไหน
ได้
ค่าเองของลุงใช่
ดูไอ้เต่าหน้าบึ้งเลย
พี่ติและค่ารักน้องอ่ะ
3M นี่คือ
พี่ผมก็รักเหมือนกัน
เนี่ยของพวกมันทั้งแก๊งครับที่ส่งวันละแสนครบ30 กว่าคน
ยังไม่ได้จ่ายหลายวันเพราะมี story นะแต่ต้องเริ่มจ่ายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ต้องจ่ายนะเด็กๆคือตอนนี้น่าจะจบ story แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นซิกซิกต่อ เตรียมตัวให้พร้อม
สู้สู้
จะพักฟาร์มกี่วัน
พักก่อนกัน
แล้วเราเต๋
เต๋พักผ่อนใช่ป่ะ
ใช่เกมอื่นก็บอกครับเรียกได้ครับ
ได้ยินแล้วนะได้ยินแล้วนะ
มานี่ก่อนเต๋มานี่ก่อนไปดูมันก่อน
ไป
ไปคุยนี่กัน
พรุ่งนี้คือวัน
พรุ่งนี้คือวันที่24ใช่ไหม
พรุ่งนี้คือ24ใช่ไหม
รถสวยปะ
อันนี้คือรถของใครครับไม่เคยเห็นที่ประมูลได้มา
มันไปเปลี่ยนโมเดลใหม่มาให้ไง
ไม่เดิมทีมันเป็นรถอะไรครับ
ก็พอร์ตไงไอ้ที่ตูดโผล่อะตูดมีท่อ
อ๋อรถเสาร์อาทิตย์มาก่อน
ใช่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 
สมัยก่อนที่มันมีแต่ท่อไม่มีสปอยเลอร์
ใช่ถูกต้อง
โอเคเขาเปลี่ยนมาให้คันนี้
ใช่เพราะว่าคันนั้นมัน
สวยมากเลยนะ
สวยดิตัวใหม่อ่ะ
เหมือนเคยเจอรถคันนี้ที่ในชีวิตจริงเลยอ่ะ
ก็รถพี่แม็กไงแนวรถพี่แม็กไง
มัน รถพี่เนี่ย พี่ที่เป็นเพื่อนพี่บอยอ่ะ
อ๋อไอที่เล่นโป๊กเกอร์เก่งๆใช่ปะ
ใช่ใช่คือสีนี้เลยนะ ตอนนี้เดินออกกันมา
ไม่ใช่คนละสีเขาสีแปลกกว่านี้เขาเป็นสีด้านไม่สวย
ตอนนี้ไม่ใช่สีด้านเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ เกมอื่นเหรอคุณน่าจะไปพักแล้วไม่ไหวแล้วปวดฟัน เล่นมากี่ชั่วโมงแล้ว5 ชั่วโมงแล้วอ่ะ เพิ่งมันผ่าฟันคุดมาเนี่ย ก็เจ็บเลย ไอ้ตีกูมี4นะไอ้สัตว์ไม่ได้มี2นะมี4สัตว์
ใช่เหรอ
เออ เหี้ยอย่างเหี้ย
โชคดีนะครับที่มีฟันคุดมันจะได้รู้ว่าชีวิตมันมีความเจ็บปวด
แต่พวกมันอะไม่เห็นเลย
ตามอยู่ครับตามอยู่ บิดได้ปะ
มึงก็บิดไม่ต้องจ่ายสิเฮีย
แล้วแต่มึงไงเฮียไม่ใช่เงินกู
มึงก็บอกเดี๋ยวมึงอยู่ใน JK แล้วบิดแค่นั้นแหละ
อยากได้ก็มาลวงเอาแค่นั้นนะ
เออมึงก็บอกดิมึงพูดไปเลยอยากได้ก็มาล้วงเอา
ได้ลุง
เออ
มึงเฮียเหมือนกันนะเอาจริงอ่ะมึงก็เฮียเหมือนกันนะ
มึงก็พูดเลยถ้าอยากได้ก็มาล้วงเอาไปติเลย พูดง่ายๆเอาหนักๆอ่ะเอาเจ็บๆอ่ะเอาเจ็บๆอ่ะแบบกูไม่สนแล้วมึงเป็นมันมาแล้วปะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใช่เหรอ
ซาเวบนะ
ใช่ไม่ใช่ลุงไม่ใช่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 
พรุ่งนี้มาไหมเนี่ย
ต้องดูก่อนครับพอได้พักแล้วรู้สึกดีมากเลย
กี่วันแล้วเนี่ย2 วันนะ
มันทุกอย่างมันผ่านแล้วมันไม่ต้อง นี่หรอก
แล้วการพักอะคือสิ่งสำคัญตอนแรกมึง stream มึงไม่พักเลยไง เป็นกูเป็นอาจารย์มึงแบบแป๊บเดียวนะมึงแบบมา4 ทุ่มทุกวันอะเห็นนะ
ใช่การมาดึกๆมันช่วยได้ครับ
ถ้ามึงไม่ได้กูนี้คือมึงมาเช้าทุกวันเลยนะ
จริงจริงครับจริง ดีได้แจ็ค ไม่ได้ลุง มันสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอทั้งที่มันไม่ควรจะไต่ขึ้นได้เลยนะรถ
ไม่มันอยู่ที่คน
ตัวสูงๆแบบ
อยู่ที่คนมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวน้อง กูเป็นคนที่ต่อให้ติดที่อะไรกูก็ออกได้อ่ะ
ใช่หรอ
เออ
ทำไมทุกครั้งที่โดนจับอะไรแปลกๆแล้วก็ติด
ไม่จังหวะมันรีบไงจังหวะมันรีบไงแต่ว่าไอ้ของมันต้องใช้เวลา
ขอบคุณลุงมากนะที่ทำให้
โฆษณาทุลทรัพย์เมื่อวานโดนยับเลย
ก็มีกันแค่นี้แหละไอ้เหี้ย ไปพักผ่อนเดี๋ยวกูไปพักผ่อนละเจอกันน้อง
ได้ครับ แล้วลุงอะไรชักอ่ะชัก
กลับบ้านแล้วลุง
กลับบ้าน
ตีกลับบ้านแล้ว
จุงไอ้จุง
เจอกันออกไปสร้างวีรกรรมด้วยนะ
จัดให้ครับ
โอเค
ไปไหนวะให้พี่เปาพี่เปาไปพี่
วีรกรรมมึงโดนกู
อยู่ไหนอ่ะ
แน่
บักเอกไหมเนี่ย
ตั้งนั่นนะครับ สร้างความแค้นใช่ไหมลุง
เจอกัน
ไม่มึงจะเล่นใครเนี่ยมึงจะเล่นใครเนี่ย
นะครับ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปประชุมแก๊งก่อนอีกทีว่าแบบโดนอะไรบ้าง
พี่บักเหรอ
เว้ยเว้ยเว้ย
ตัวบักตัวใครบักอะตัวพี่เปา
รถอวกาศ
พี่เปาตัวบักพี่
กูอยู่ใต้บ้านได้ไงวะ
ไอชักตาย
แล้วทีผมปวดฟันแล้วผมไม่ไหวแล้วอะปวดฟันจัดเลย ปวดฟันมากอะตอนเนี้ยคือแบบว่าปวดแบบปวดเลยอะยาหมดฤทธิ์แล้วอะเดี๋ยวผมจะกินข้าวอะผมไม่รู้จะกินอะไรดีตอนเนี้ย
มันใช่ พอมันไม่มีพี่มันไม่เหมือนเดิมพี่
อยู่ในบ้านเลยหมออยู่ในบ้านชั้นบนครับ
ครับ
ที่พี่ถามพวกผมว่าเหมือนเดิมไหมอ่ะตอนแบบว่า
ไอ้ช่วงมันตอแหล
เจอมึงไม่ต้องคิดมากเซิร์ฟกูไม่ได้เป็นอะไรใช่ปะ
แค่เห็นมหัศจรรย์เราต้องทำต่อแค่นั้น
กูน้อยๆอยู่แล้วกูต้องมาง้อมึงมันไม่ใช่เรื่องเลย
แต่พอพี่กลับมาแล้วมันก็เหมือนเดิมแล้วไงพี่
เฮียแต่ให้กูง้อ
ง้ออะไรง้ออะไร
ไอ้เซิร์กอะ
ไม่ผมให้กำลังใจพี่เดี๋ยวพี่ผูกคอตาย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเด็กเหี้ยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
มันพิมพ์มาบอกว่า เห็นกันเป็นคนอื่นกันไกลเลยไง
วันไหน
ไม่ทักไม่ตอบ
วันไหน
ในแชทเนี่ย
อ๋อในเฟซอะเหรอ
ใช่
เขา
ไม่เอากันแล้ว
คือเขาทำเป็นเมียผมไปเลยอ่ะพี่ตี๋เขาแบบไม่อ่านไม่ตอบไม่อะไรเลยอ่ะ
มึงรู้ไหมมันไม่อ่านกูทำไงให้ทาย
ทำไงลุงรับมือเขาไง
ถามไอ้ตีดิ
ไปเชียงรายเลยเหรอ
แฟนพี่เหี้ยเว้ย
ก็พี่เกินไปอ่ะแบบเป็นคนไกลเลยอ่ะโอ้โหมันไม่ได้แล้วพี่
กูอยู่เชียงรายกูไม่ไกลมั้งไอ้เหี้ยกูเป็นคนไกลกูอยู่เชียงรายไง
อ่านสักนิดนึงก็ยังดีให้เรารู้ว่ายังโอเคอยู่อะไรเงี้ย
ไปนอนแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันทุกคน
ครับลุงสวัสดีครับพักผ่อนครับลุง
ไปอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยมึงมาเป็นกูไม่สัตว์ไอ้เหี้ยเซิร์ฟไอ้เด็กเหี้ย
เจอพักผ่อน
พลังดึงไม่อยู่
เจอกันเจอกัน
เจอกันครับลุง
love love love